เลิศมาก
รวดเร็วมาก
เป็นเซ็ตต่อเป็นเซ็ตต่อนี้เป็นเอา
พี่อังมาอีกแล้ว ค่ะ
free size ไป free size นะ
ที่ใส่เลยเรื่องข้างหลังเป็นสมอกเนาะ
ข้างหลังมันจะเป็น smock เด้อเป็นงานแบบว่าแฟชั่น เป็นผ่าแบบมือๆทั้งสี่สีดำข้างหลังมีซิปนะคะ
ไป
มีซิป
ซิปอยู่ด้านหลัง
ใช่
ใช่
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะสไตล์เป็นมีเป็นกระเป๋าอยู่ด้านหน้า
S M L กระเป๋าใช้ได้จริงใส่เงินเหรียญได้
ใส่เหรียญใส่หยังเมนใส่แบ่งก็ได้
รหัส
B9 ค่ะ
B9
B9 อันนี้เอาไปเซตอัน
จักบาทดีค่ะรหัสดีกับ
งานติ๊กเนี่ยพวกนี้เอาไปเลย200เหมือนกัน
200คือกันพี่น้อง
ถูกมาก
รหัส B9
B9 ค่ะ B9 200
100 บาทค่ะ
ร้อยค่ะมาค่ะพี่พิมพ์ค่ะ
B9 200 บาท แล้วช่วงนี้เขากำลังนิยม ไม่ใช่นิยมสิกำลังแบบว่าต้องใส่ชุดดำไง ช่วง
พูดอะไร
ไม่ได้ใช้
นี้
ตะกาบหาเล็กหน่อยมาอย่างนี้
ด้วย อะไรก็เอา
โอ้
ล่าสุด
ย
ที่ขายของหลานแล้ว
<laughs> มาค่ะมาค่ะ
มาหรือยังพี่ล่ามาแล้วพี่ปุยพี่ปุยอีกแล
พี่ปุยได้อีก้แล้ว
ว พี่ปุยมาคนแรกเลยค่ะ B9
B9 ค่ะ
ตามด้วยพี่อุ้มตามด้วยพี่จ๋าแต่เราจะให้สิทธิ์แล้ว
ตามด้วยพี่น้ำก่อนใช่ค่ะ
อ๋อตามด้วยพี่น้ำแต่ว่าคนที่ได้สิทธิ์ก็คือพี่ปุยค่ะ
โอเค
พี่ปุยเป็นคนได้ปุยแคปนะคะนับ 1
ห้า เอาห้าดีกว่า 5 4 3 2 1 ขอบคุณค่ะ
5 4 3 2 1 ขอบคุณค่ะ
เรียนตรวจยาก
เดี๋ยวสุดเรียบๆนั่นมีให้พี่ป่าอยู่จ้าแต่เย็นๆไม่ต้องห่วง
เออ ชุดมีเยอะมากวันนี้บอกเลย
วันนี้เราผ่านไปกี่
กี่บ้านแล้วคะ
รหัสอยู่ที่อะไรนะคะ
B10 ค่ะ
ถึง B10 แล้วแบบรวดเร็วทันใจ
เกงยีนมาละ
มาละต่อไปเป็นงานกางเกงยีนไซส์
ไซส์ M
M ทุกคน
ไซส์ M
สวยมาก
ของจริงสวยนะ สวยกว่าในกล้อง
อุ้ยเป็น feel แบบบอลลูนนิดนึง
เป็น feel แบบ บอลลูนเล็กๆ
มันจะเป็นเอวต่ำนิดนึงนะแบบ
แบบใส่โหลดโหลด
ใช่ มันจะเป็นเนี่ย ตรงนี้
นี่แบบ
ใครที่ผ้า
สวยสวยสวย
พองๆ
กางเกงยีน
เมื่อวาน
ถูกมากนะ
งานเกาหลี250เอง
เอาดีๆ
250 บาท
น้ำตาจะไหล250นะคะ B10
แล้วทรงสวย
B10 250
ถูกมาก ถูกมาก
250 บาทพี่น้อง
B10 ตามด้วยชื่อเล่นแล้วก็
ค่ะ
ยังมีอีกเยอะ
ไปกันต่อกันเลยค่ะ
ในส่วนของยีนอีกไหมคะพี่อาหรือจะเป็น
เอาสิ เอาไซส์ S มา
เอาเป็นยีน 50 บาทค่ะ
พี่น้อง
ตัวนี้ 250 บาท B11 นะคะ
B11 ค่ะ
B11 250 บาทค่ะ ใครรับใส่รหัส B11 แล้วก็ใส่ชื่อเล่น
รหัส
แล้วก็ตามด้วย
ราคา
ราคาเลยนะคะ
แม่นี่ค่ะพ่อค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่คะ
เจ้าบาทดีค่ะ
ตัวนี้นะคะ B11 นะ
ดูสิพี่ล่าใครจะ
B11
ผู้ใดมาก่อนใดมาก่อน
ยังไง
มาแล้วค่ะพี่น้ำ
แล้วพี่นำ พี่น้ำมา
พี่น้ำมาคนแรกตามด้วยพี่บีสนะคะและตามด้วยพี่พาสิทธิ์พี่น้ำก่อนพี่น้ำ
พี่น้ำได้ พี่น้ำก่อนคนแรก
เตรียมแคปนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่น้ำขอบคุณ